นผ่านผมมาเลยครับโทษครับ
ที่ให้ถือเยอะนะคะฝั่งนี้นะครับ ถ่ายรูปไหมเฮียถ่ายรูปไหม
เลยครับ
ถ่ายรูปเดี๋ยวรับหน่อยรับสองข้างเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ
เดิมนะครับ ขอทีละข้างเหมือนเดิมครับเอาฝั่งไหนก่อนนะ ฝั่งนี้ก่อนครับโทษครับ เชิญเลยครับ ครับโทษครับ1 2 3ขอกล้องนี้ก่อนครับ กล้องนี้ครับ
ครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับพร้อมครับ
ครับเดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยครับ ครับขอกล้องนี้นะครับ
กล้องนี้ครับ
ท่านนายกครับ
โชคดีมีชัยครับ กล้องฝั่งนี้บ้างครับ
ฝั่งนี้ครับโทษครับ พี่โทษนะครับ ฝั่งนี้ครับ พี่ด้วยไหม ครับ โทษครับมองกล้องครับ1 2โทษครับโทษครับ ขอบคุณกล้องนี้ครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับพร้อมครับ1 2 3ครับ
ครับมองกล้องนี้ครับมองกล้องนี้ โอเคครับ
เดี๋ยวเราขอพรรวมกันนะครับรอเราคุณเถ่ากงนะครับให้เราคุณเถ่ากงขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ
รับ ด้วยนะครับ รับ สามารถใส่ได้นะตรงนี้
ได้นะ
ใส่ตัง
ให้ร่ำรวยล้านเท่านะครับ
ต่ำลงนิดนึงครับต่ำลงนิดนึงครับแป๊บนึงครับขอถ่ายรูปจบทีเดียวนะครับ
ครับผมขอต่ำนิดนึง
ครับมองกล้องครับ1 2 3ครับ เอาล้อเถอะมาหน่อย
มอง
โอเคครับ1 2
กล้องนี้นะครับมองกล้องนี้มองกล้องนี้
ขอกล้องนี้ก่อนครับโทษครับ ท่านครับท่านครับกล้องนี้ก่อนครับ
ขอโทษนะครับเดี๋ยว
ตัวหนังสือขอกล้องผมก่อนนะครับ ครับ1 2 3ครับ
ครับผมกล้องนี้นะครับพร้อมครับ1 2 3ครับทางนู้นเลยครับ
ครับมองกล้องนี้ครับ ครับต่ำลงนิดนึงครับ โอเคครับ หนึ่ง โอเคครับ
ได้ หันหน้าออกนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาองค์ไทเฉยเอี๊ยะขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งนะครับ นี่อันนี้รวมกันเลยนะครับรวมพลังกันนะ
เกาะแน่นๆครับอธิษฐานก่อนเลยครับอธิษฐานก่อนเลยครับเดี๋ยวค่อยถ่าย
จับ เลยนะครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายทีเดียวตอนจบครับ
ซิมเสียวเสือเซ้ง ม่วงเสือจุย
หาเจงเฮงอัง
หะเจ๋งเพลงอัง
สิ่งที่เกี่ย
สิ่งที่เจียงคังเฮงเฮงเฮงหวังหวังหวังอ่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ครับต่ำลงต่ำลงนิดนึงนะต่ำลง
เอากล้องพี่เขาก่อนครับกล้องพี่เขาก่อนครับ
ครับผม
กวนเลยครับ
กล้องนู้นก่อนครับ
ฮะอันนี้ก่อนนะฮะ โอเคครับ
ขอโทษครับมองกล้องนี้ครับ
โอเค
ตรงนี้นะครับพร้อมครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีมีชัยตลอดไป รับพรกับคณะงิ้วเลยครับ
ขอให้ท่านนายกและคณะกรรมการทุกท่านนะคะและลีสุเตี้ยงทุกท่านนะคะมั่งมีสีสุขคิดสิ่งใดสมความปรารถนา
ขออนุญาตนั่งถ่ายรูป